สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ จะมารีวิวหลังดูดไขมันที่เอมาร่ากับคุณหมอเฟิร์สสองเดือนแล้วค่ะ ดูดไขมันที่ต้นแขนจะมีช่วงหน้าท้อง แอล เอส แล้วก็ Sexy Line ปีกหลังค่ะ ผลลัพธ์หลังทำก็รู้สึกประทับใจมาก คุณหมอสามารถปั้นหุ่นให้ได้อย่างที่เราอยากได้ เป็นหุ่นในฝันเลยตั้งแต่เด็กๆ อยากมีแขนที่เล็กเรียวเวลาใส่ชุดแล้วก็จะดูไหล่เป็นหงส์ตอนเด็กๆ เราเป็นคนมีต้นแขนใหญ่ แล้วก็คิดตั้งแต่เด็กเลยว่าน่าจะมีวิธีการที่จะทำให้เราแขนเล็กได้เนาะในอนาคต ตัดสินใจเพราะว่าอยากมีรูปร่างที่ดี ต้นแขนเล็ก พอเราดูดไขมันแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะเกินร้อย ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นคนอ้วนประมาณไซส์ M แต่ว่ามีปัญหาเรื่องต้นแขนใหญ่ แล้วก็มีพุงหุ่นไม่ได้เพรียว แต่ว่าณตอนนี้หลังจากทำแล้วก็คือสวยเพรียวเรียว แล้วก็หุ่นดี ถ้าพูดถึงเอมาร่าค่ะ คือประทับใจตั้งแต่แรกเลยที่เข้ามาสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกคลินิกที่ไหนดี อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตรงไปตรงมา แล้วก็พูดอย่างตรงจุด ก่อนหน้านี้เคยทำศัลยกรรมมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีกับเรา แล้วเราก็มา fail ทีหลัง เราก็เลยเข้ามาที่เอมาร่าเข้ามาลองให้เขาแก้ไขจากเคสที่มันมีปัญหา ทีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวพอครบ หก เดือน ไม่ถึง หนึ่ง ปีด้วยค่ะ หก เดือน ตัดสินใจกลับมาทำเลย แล้วก็ได้ที่แบบที่เห็นนี่เลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอเฟิร์สมากเลยที่ปั้นหุ่นนี้ให้ We shape your best เอมาร่า